สวัสดีครับพบกับผม PEAW Mod APK ครับ วันนี้จะมาอยู่ในเกม Last Day on Earth นะครับ จะเป็นตัวเวอร์ชันล่าสุดเลยครับ เวอร์ชันใหม่ล่าสุดเพิ่งอัปเดตมา น่าจะเป็นวันนี้หรือว่าเมื่อวานตอนดึกๆนะครับ ในตัวเวอร์ชันใหม่เหมือนว่าจะมีสัตว์ตัวใหม่มาด้วย น่าจะเป็นแมวครับผม น่าจะเป็นแมวนะ ที่ผมดูไม่ผิดที่ผมลองกดดูก่อน เหมือนจะมีแมวนี่ครับ นี่ตรงนี้เลย คือเราก็จะเล่นภารกิจเอาพวกแมวพวกอะไร ได้ทั้งแมวแล้วก็บ้าน เหมือนว่าบ้านแมวจะให้อาหารแมวแล้วก็จะสุ่มได้พวกของพวกอะไรประมาณนี้นะครับ นี่เลยสัตว์ตัวใหม่ก็คือแมว แล้วก็มีเดี๋ยวผมดูก่อน พวกนี้อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ คือผมเพิ่งเปิดมาแรกๆเลย น่าจะเป็นมันบอกว่าอะไร เอาชีวิตเราหนักเอาโหดร้ายไปกับเหล่าคนพเนจร นี่น่าจะเกี่ยวกับพวกเครื่องมือพวกวัสดุแล้วกัน ผมคิดว่า ก็จะมีประมาณนี้ครับ เปิดมอดมาครั้งแรกก็เปิดเป็น auto size เลยนะครับ จะได้ขยายเต็มหน้าต่างของหน้าจอของเรา ส่วนวัสดุหรือว่าอุปกรณ์เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่ามีตัวอะไรใหม่ๆมาไหม ผมต้องเปิดดูก่อน มีอะไรใหม่ๆไหม ยังไม่เห็นนะครับ ยังไม่เห็นมีอะไรใหม่ๆมา ไม่มีครับ ไม่มีอะไรใหม่ๆมาเลย น่าจะมีแค่แมวที่มาใหม่นะครับ มี มีแค่แมวอย่างเดียวที่มาใหม่ ส่วนเมนูการใช้งานก็เหมือนเดิมนะครับ ผมก็จะอธิบายให้ฟังเหมือน เหมือนเดิม ส่วนใครที่สนใจปั๊มของนะครับ ที่แบบว่ามันนอกเหนือจากมอส ก็สามารถติดต่อไปที่เพจได้เลยนะครับ ลิงก์ ลิงก์จะอยู่ใต้คอมเมนต์นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์เลย ถ้าใครสนใจก็ติดต่อที่เพจได้หรือใครมีปัญหาข้อขัดข้องเกี่ยวกับมอดนะครับ สามารถทักไปได้ที่ Discord ของช่องได้เลยครับ เพราะว่าเพิ่งสร้างไม่นานทักไปที่ Discord ได้เลยอยู่ ลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์เหมือนกันครับผม ส่วนใครที่สนใจเป็นสมัครเป็นสมาชิกเดือน ยี่สิบ บาท ก็สามารถกดสมัครได้นะครับ ดาวน์โหลดเกมโดยตรงผ่านลิงก์โดยตรงครับ ไม่มีการกดเข้าหน้าเว็บไซต์ไปกดล็อกอินแล้วก็ Subscribe กดไลค์ไม่มีนะครับ เป็นลิงก์โหลดโดยตรงที่โพสต์ของสมาชิกเลยครับ เมื่อเปิดเมนูมาแล้วก็จะเป็นเมนูตามนี้ครับ เหมือนเดิมนะครับครับผม อันนี้ก็เหมือนเดิมแล้วก็อมตะ อันนี้หมดอมตะ แล้วก็อันนี้จะเป็นฟรีคราฟ ฟรีคราฟก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เราก็สามารถสร้างของได้เลย ไม่ต้องมีวัสดุก็ได้นะครับ ไม่ ไม่ไหมครับนี่ ไม่ต้องมีวัสดุเราก็กดสร้างได้เลย แล้วก็ของก็จะมาที่นี่ตรงนี้ครับผม ต่อมาจะเป็นอันนี้ พวกอาวุธ พวกชุดเกราะไม่พังนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นเดินทางในแผนที่ฟรี ไม่ต้องใช้พลังงาน ส่วน Unlock All Event ไม่แนะนำให้กดนะครับ จะทำให้แผนที่บั๊กแล้วภารกิจต่างๆ อีเวนต์ต่างๆ จะไม่มา Ultimate Item Food แล้วก็ Water ก็คือกินอาหารกับพวกน้ำจำนวนไม่ลดนะครับ เดี๋ยวผมจะลองวิ่งหาขวดน้ำแล้วก็กินให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้เรามีน้ำอยู่ ยี่สิบ ใช่ไหมครับ เรามีน้ำอยู่ ยี่สิบ แล้วเราเปิดเมนูตรงนี้ไว้ กดได้เลยครับ น้ำก็จะไม่ลด จำนวนอาหารก็จะไม่ลดครับ ต่อมาจะเป็นเมนู Magic Spinner ก็คือแยกของ แยกวัสดุนะครับ แยกวัสดุ กดกับ Free Craft นะครับ แล้วก็ลองแบ่งดู แต่เหมือนว่าจะมีปัญหาในส่วนของเมนูแยกของนะครับ อันนี้น่าจะรอการอัปเดตเวอร์ชันหน้านะครับ ต่อมา Fast Loot ก็คือเปิดกล่อง พวกกล่องในด่านต่างๆ อันนี้ไม่ต้องรอเวลา reload นะครับ ก็คือเปิด สามารถเปิดได้เลย ต่อมาอันนี้ไม่ต้องใช้ skill นะครับ เวลาเราไปเปิดพวกในด่าน เปิดประตู เปิดอะไร พวกเนี้ยที่มันจะขึ้นบอกว่าต้องมี skill นักย่องเบาหรือมี skill อะไรต่างๆ อันนี้ถ้าเปิดใช้งานแล้วเราจะไม่ต้องใช้ได้เลย ส่วน Black Mod Gift อันนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับการสรุป สรุปของ สรุปพวก เอ่อ เวลาเราสร้าง เวลาเราสร้างพวก เอ ที วี หรือว่าเรือพวกเนี้ย คือมันต้องเติมพวกวัสดุใช่ไหมครับ เราก็กด Black Mod Gift แล้วก็จะเป็น Free Craft มันก็จะสรุปให้เลยโดยไม่ต้องมีวัสดุเข้าไปเติมนะครับ เมนูต่อมาจะเป็น Premium Unlock Premium Unlock ก็จะเป็น Season Pass นะครับ Season Pass ตรงนี้เลย ตรงนี้เลยครับ เราสามารถกดได้ ติ๊กไปหนึ่งครั้งแล้วลองกดกลับมาดูใหม่ ก็จะปลดล็อกให้เราสามารถรับของพรีเมียมได้เลย ถ้าเราเล่นถึงเวลเท่าไหร่แล้วก็กด แล้วก็มารับของพรีเมียมได้เลยครับ ต่อมาอันนี้ all อัน อันนี้ all skin unlock นะครับ ก็คือปลดล็อก skin ตัวละครทั้งหมด แต่ว่ามันจะเป็นตัวปลดล็อกแค่ชั่วคราวเพื่อให้เราบันทึกใช้งานนะครับ เนี่ยครับ ก็จะปลดล็อกให้ทั้งหมดเลย ก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนนี้น่าจะเป็นกระเป๋าตัวใหม่นะครับ ของเวอร์ชันนี้มี สอง อัน กระเป๋าตัวใหม่ ชุดก็เหมือนกันครับ นี่ก็ปลดล็อกให้เลย แล้วก็มาที่ skin ตัวละคร ปลดล็อกให้ทั้งหมด น่าจะเป็น skin ใหม่ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ครับ เดี๋ยวผมจะกดปลด เอ่อ กดบันทึกได้เลยนะครับ เนี่ยครับ เราก็กดบันทึกได้เลย ถ้าเราปิดเข้าไปอีกหนึ่งครั้ง skin ที่เรายังไม่ปลดล็อกใช่ไหมครับ มันแค่ปลดล็อกชั่วคราวนะครับ ต่อมาจะเป็น Bike Skin Unlock ก็คือ skin รถมอเตอร์ไซค์ ถ้าปลดล็อกแล้วก็กดรับไปแล้ว เราก็จะได้ skin รถรถถาวรนะครับ เราก็จะได้แบบถาวรเลย เนี่ย มีอันใหม่มาหนึ่งอันครับ สมมติ สมมุตินะครับว่าผมกดเปลี่ยนสีไปใช่ไหมครับ มันก็จะเด้งขึ้นเรียกว่าเราได้ skin ตัวใหม่แล้ว นี่คือได้ถาวรเลย ต่อมาจะเป็นการแต่งปืน ผมไม่รู้ว่ามีการแก้ไขหรือยังว่าให้เราสามารถแต่งได้หรือเปล่า เพราะเวอร์ชันหลังๆมา มันแต่งปืนไม่ได้ครับ เดี๋ยวผมจะทดลองนะครับ อันนี้ผมปลดพวกของแต่งปืนทั้งหมดเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะปลดล็อกหรือแต่งปืนได้หรือไม่ ที่ผมต้องกดมาดูอีกทีหนึ่งว่าปืนไหนที่ผมยังไม่ได้ปลดล็อก อ่า จะเป็นสองปืนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดสร้างดูก่อน กดสร้างปืนดูก่อนนะครับ อันนี้ประดิษฐ์โดยไม่ต้องมีวัสดุเลยครับผม ตอนนี้เราเปิดเมนูแต่งปืนไว้อยู่นะครับ จะทดลองว่ามันแต่งปืนได้ไหม แต่งยังไม่ได้ครับ ยังแต่งไม่ได้เหมือนเดิม เมนูแต่งอาวุธใช้งานไม่ได้นะครับ ต่อมา Ultimate Inbox Item ใช้ไอเทมใน เรียกว่าไงนะ ใช้ไอเทมกล่องในกดจดหมายเราไม่ลด นี่ผมไม่แน่ใจว่ามันใช้งานได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดดู ตอนนี้มีเก้านะครับ มีแพ็คอยู่เก้า อันนี้ลดเหมือนเดิม อืม ผมว่าไม่น่าใช่แล้ว มันแค่น่าจะโชว์จำนวนหรือเปล่า หรือว่าไงหรือเปล่าพวกนี้ เดี๋ยวผมจะทดลองอีกเมนูด้านล่าง มันจะมีเมนูด้านล่างอีกอันนึง ก็คือจะเป็น น่าจะเป็นเมนู เออ ดูดูก่อนแป๊บนึง ไม่เห็นนะครับ ไม่เห็นเลย ไม่มี ไม่เห็นนะครับ ต่อมาจะเป็นเมนู Fast Move Speed ก็คือวิ่งเร็วนะครับ วิ่งเร็วนะครับ ประมาณนี้ แต่บางทีมันก็เร็วเกินไป เนี่ยครับ Auto Task Complete อันนี้ผมไม่เคยใช้ ไม่เคยใช้เลย ไม่ ไม่เคยใช้ เพราะว่ามันแทบไม่ได้ใช้ ต่อมา Max Season Pass ก็คือเวลตรงนี้ เวล Season Pass ของเรา วิธีการจะได้เวลตันก็คือเราต้องกดเมนู Max Season Pass ก่อน เสร็จแล้วเราก็ต้องทำอะไรก็ได้ให้ได้พวก เอ็กซ์ พี มา ผมก็จะมาตัดต้นไม้นะครับสักครั้งพอ เวลเราก็จะเพิ่มมาประมาณนี้ได้ สองร้อยเก้า แล้วเราก็เปิด เสร็จแล้วเราก็เปิด Premium Unlock พร้อมรับของแบบ Premium ทั้งหมด นี่ครับ แล้วก็เปิดรับของได้เลย ประมาณนี้ครับ ผมจะขอปิด Premium ไปก่อน ต่อมาอันนี้จะเป็นก็คือรับของใส่กล่องจดหมายแบบได้ เก้าเก้าเก้า ชิ้นนะครับ ผมก็จะมารับของจากตรงนี้ รับจาก Season Pass แล้วก็กดนะครับ กดไปด้วย กด แล้วก็กดรับครับ ก็จะได้อย่างละ เก้าเก้าเก้า แล้วรอสักพักนะครับ นี่ครับ มันก็จะเด้งเข้ากล่องจดหมายเราโดยจำนวนที่ได้คือประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ชิ้น ก็จะมาอย่างนี้ครับ นี่ครับ ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ชิ้น ต่อมา Infinity Item จะ ไอเทมมันจำกัดหรือเปล่าเวลาเราสร้างของไปด้วย สร้างพวกกำแพงพวกนี้ไปด้วยนะครับ อันนี้ฟีด ฟีดพลังงานหรือฟีดอะไร นี่ผมไม่เคยใช้เลย แล้วก็ Skip Dog ก็คือเร่งเวลาการเกิดของลูกสุนัขนะครับ คือเราเลี้ยงลูกสุนัขแล้วก็กดเปิดตัวนี้มันก็จะเร่งเวลาเกิดของลูกสุนัขให้เรา ต่อมาจะเป็น Survival Premium Unlock ก็คือปลดล็อกเส้นทางผู้รอดชีวิตของเรานะครับ ตรงนี้ จะปลดล็อกให้เลย ไม่ต้องซื้อพรีเมียม คือมันจะปลดล็อกให้เราเลย อันนี้ผมเล่นจนหมดทุกอันไปแล้ว ต่อมา Auto Pet อันนี้คล้ายๆกันกับ Skip Dog ก็คือเร่งเวลาเกิดลูกสุนัขนะครับ อันนี้ Dump All Mob ไม่เคยใช้ น่าจะเกี่ยวกับอาหารหรือเปล่า ไม่เคยใช้ อันนี้ Remove Bunker Code มันน่าจะไม่มีอะ Remove Bunker Bunker Code ก็คือพวกเข้าบังเกอร์ต้องกดตัวเลขนี้ ผมไม่แน่ใจว่ามันยังใช้งานได้หรือเปล่า อันนี้เป็น Auto Complete ก็คือใช้ก็คือเมนูนี้นะครับ ตรงนี้ตรงนี้ ก็คือสร้างวัสดุแบบเร่งเวลา เร่งเวลาสร้างวัสดุ เดี๋ยวผมจะหาเครื่องมือวิ่งไปที่เครื่องมือแป๊บหนึ่ง จะทดลองเล่นให้ดูนะครับ ทดลองเปิดเมนูนี้ให้ดู เดี๋ยวผมหาก่อน นี่จะเป็นไม้ เดี๋ยวผมหาท่อนไม้แป๊บนึง เดี๋ยวเปิดให้ดู ก็คือเราเอาท่อนไม้ใส่ตรงนี้ครับ อันนี้คือมันจะช่วยในการเร่งเวลา นี่ครับ เร่งเวลาการคราฟของก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนเมนูทั่วไปพวกนี้ไม่ได้ใช้เลย ผมไม่ได้ใช้เลยก็เลยไม่ได้มารีวิวให้ดู คร่าวๆแล้วเมนูก็จะมีประมาณนี้ครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับ ยังเหมือนเดิมเลย เมนูการใช้งานเหมือนเดิมแค่อัปเดตเวอร์ชันใหม่เพื่อเราสามารถเล่นตัวที่เราบันทึกไว้เราเชื่อมต่อต่อไปได้ครับ แนะนำเอาไปลุยพวกแมปแผนที่พวกนี้ แล้วก็สร้างของสร้างอะไร ส่วนบ้านผมคือตอนนี้ผมกำลังจัดบ้านใหม่อยู่ แต่ว่ายังไม่สมบูรณ์นะครับ เพิ่งจัดเล็กๆน้อยๆ แทบไม่ได้ใช้อะไรเลย เนี่ยจัดบ้านเล็กๆน้อยๆไว้ ก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ครับ ส่วนมากก็เอามารีวิวมอดให้เพื่อนสมาชิกได้ดู ส่วนใครที่สนใจดาวน์โหลดนะครับ ลิงก์ดาวน์โหลดจะอยู่ใต้คอมเมนต์นะครับ สามารถดาวน์โหลดไปเล่นได้เลย ก็คือไม่มีรหัสผ่าน ดาวน์โหลดเสร็จแล้วกดติดตั้งเล่นได้เลย แนะนำถ้ามีตัวเกมแท้อยู่ให้เราเชื่อมต่อเกมผ่านตัวเซิร์ฟเวอร์ของตัวเกมนะครับ เนี่ยครับ เชื่อมต่อตัวนี้ ด้วยเมล แล้วก็ค่อยลบเกมแท้ออก แล้วก็ติดตั้งตัวมอด แล้วก็เข้าเกมตัวมอดมาอีกที แล้วกดมากดเชื่อมต่อตรงนี้ แล้วก็จะได้ ไอ ดี เดิมที่เราเล่นในตัวแท้นะครับ ขอบคุณมากๆครับ